ที่ฉันอยู่ในซอยรามคำแหง ยี่สิบเก้า นะคะ พอดีเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ ได้เดินเข้ามาภายในซอยนะคะ ก็ได้เห็นว่ามีรถยนต์นะคะ แล้วก็รถแท็กซี่ที่ขับเข้ามาในซอยเนี้ย แล้วก็ คือทางมันแคบอะค่ะ แล้วก็ใช้เวลานานมากกว่าที่จะหลบทางให้กัน แล้วก็ประชาชนเนี่ยต้องมาหยุดยืนรออยู่นานมากนะคะ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ถนนภายในซอยเนี่ยแคบก็คือการที่ประชาชนค่ะนำรถยนต์นะคะ ส่วนตัวค่ะ มาจอดนะคะ ไว้ริม ถนนนะคะ บริเวณหน้าร้านต่างๆ รวมไปถึง นะคะรถที่เข้ามาก็ต้องคอยหลบประชาชน นอกจากว่าจะมีรถยนต์นะคะ รถจักรยานยนต์ที่ประชาชนนะคะ อยู่ภายในซอยเนี่ยนำมาจอด ไว้ บริเวณถนนแล้วเนี่ย ก็ มีร้านค้าต่างๆค่ะ อย่างที่เห็นค่ะ เรียกว่าเยอะมากนะคะในซอย มันก็ยิ่งทำให้ถนนแคบลงค่ะ แล้วเวลามีรถ เข้ามา แล้วก็บวกกับประชาชนที่เดินค่อนข้างแออัดในซอยรามคำแหงเนี่ย บางทีก็เคยเห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกปัญหาหนึ่งค่ะที่ ได้รับการร้องเรียนเข้ามานะคะว่า มันสามารถที่จะจัดระเบียบอะไรได้หรือเปล่า เพราะว่า อย่างบางร้านนะคะก็มีการตั้งแผง เกินออกมาทางถนนนะคะ ยิ่ง ทำให้ถนนในซอยเนี่ยยิ่งแคบมากเลยค่ะ นะคะ อย่างด้านหน้าเรานะคะ รถอีกคันหนึ่งก็ออกมาจากซอย นะคะ อีกคันก็ต้องถอย ประชาชนที่เดินมาก็ต้องหยุดรอนะคะ เพื่อให้รถออกไปก่อน เนื่องจากว่าถนนแคบมากค่ะ จริงๆแล้วปัญหาตรงนี้เนี่ยก็ ไม่แน่ชัดนะคะว่ากรุงเทพมหานครหรือว่า ภายในซอยเนี้ยบุคคลไหนนะคะที่จะสามารถเข้ามาช่วยดูแลแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ค่ะ ซึ่งก็ได้รับการร้องเรียนเข้ามาแล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกต่อผ่านช่องทางนี้ค่ะ วราพรกัญญาเฮงผู้สื่อข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานค่ะ